แล้วก็เลือกได้นำผ่านคณะกรรมการกระจายอำนาจจังหวัดสระบุรีเรียบร้อยแล้ว ก็จะให้ห้องเรียนอัจฉริยะ
ทุกท่านที่ทุ่มเท สละทั้งแรงกายและแรงใจ ในการ อบรมสั่งสอน ให้ศิษย์มีวิชาความรู้ยกย่องเสมือนพ่อแม่ ที่สองรางวัลที่ท่านได้รับเป็นการ ประกาศผมมั่นใจเกียรติยศและศักดิ์ศรีของครูจะกลับมา เป็นที่ยกย่องเชิดชูเกียรติตลอดไป สุดท้ายนี้แข็งแรง เป็นพลังให้การพัฒนาการศึกษาสังคมตลอดไปครับผมครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2นะครับ ในงบประมาณ 37 ล้าน เขต 1 ที่ได้ไปก็ไปแบ่งให้มัธยมบ้างให้
กรรมการเพื่อการคัดเลือกครูสอนดีจังหวัดสระบุรี ในนามของคณะกรรมการ เพื่อการคัดเลือกครูสอนดีและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาจังหวัดสระบุรี ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ประกาศนียบัตรเกียรติ ครูสอนดีในวันนี้ สืบเนื่องจากสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ และคุณภาพเยาวชนได้จัดโครงการสังคมไทย ร่วมกันคืนครูดี
นายพงศิริเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสระบุรี เผือกสะอาด โรงเรียนดอนพุธวิทยา นางสาวนิพาพรอินเนียมโรง นายพงษ์อาทิตย์คำพีระ โรงเรียนอนุบาลวังม่วง พรฉายรัตน์โรงเรียนประเทียบ นางสาวรัชดาชื่นเจริญ นายเกียรติกรสังแก้ว โรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุ
ที่เคารพรักทุกท่าน กระผม มีความต้องการเพื่อการคัดเลือกครูสอนดีจังหวัดสระบุรี ท่านนายกเทศมนตรี นายกองค์การคัดเลือกครูสอนดีระดับท้องถิ่น ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ที่